ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส เกาะติดเลือกตั้งอบต.กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เกาะติดเลือกตั้งอบต.กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 นายเลิศวิโรจน์ โกวัฒนะ กรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วยพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ ภุมมา เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และนายกอบต.ที่จะมีขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลลาดหญ้า อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายศรัณยู อาทิตยสรัญญากร ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมลงพื้นที่และให้การต้อนรับ พร้อมชี้แจงการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง ซึ่งในการนี้ นายเลิศวิโรจน์ โกวัฒนะ กรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วยพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ ภุมมา เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ให้กำลังใจและขอบคุณทุกคนที่อาสามาทำหน้าที่ อีกทั้งได้ให้แนวทางในการปฏิบัติหน้าที่แก่เจ้าหน้าที่ และเน้นย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างรอบคอบ รวมทั้งการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส 28 พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้งอบต.กันนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง